สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมา จัดของใหม่นะครับ ง่ายๆปัดฝุ่นเหมือนเดิมนะครับจัดของใหม่ เดี๋ยวผมจัดของใหม่นะนะครับ นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวผมจัดของของใหม่ ปัดฝุ่นด้วยอะไรด้วยอ่ะจัดเป็นให้ระเบียบอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจัดเป็นระเบียบอีกนิดหน่อยนะครับ จัดของใหม่ง่าย ๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็ ยังไม่มีของเล่นมาใหม่เลยนะครับ ผมก็พยายามรีวิวพวกของเล่นในบ้านก่อนอะไรก่อนนะครับ ผมก็พยายามรีวิวของเล่นในบ้านก่อนอะไรก่อนนะครับเผื่อมีของเล่นมาใหม่ผมซื้อมารีวิวนะครับ ผมเก็บพวก Transformer เป็นหลักเลยนะครับ ผมเก็บ Transformer เป็นหลักเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวผมเจอของเล่นมาใหม่ๆเดี๋ยวผมซื้อ มารีวิวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของเล่นมาใหม่ๆเลย ยังไม่มีของเล่นน่าสนใจเลยนะครับ นี่ของเล่นตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ นี่ของเล่นสองตัวนี้ก็น่ารักดี แล้วก็ สองตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ เลยซื้อมาสะสมหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบแนวไหนคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมชอบแนวไหนนะครับ คอมเมนต์กันได้นะ ผมชอบแนว Transformer อยู่แล้วนะครับ ผมชอบสะสมแนว Transformer อยู่แล้วแหละ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวไหนคอมเมนต์กันหน่อยนะนะครับ ผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบแนวไหนแนวไหนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีของเล่นมาใหม่เดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมมาถ่ายเล่นๆแบบว่า อยากจัดของอีกนิดหน่อยนะครับ ปัดฝุ่นด้วยอะไรด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย